สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรานะคะจะมาสอนภาษาถิ่นของแต่ละคนค่ะ ภาษาที่เราจะสอนวันนี้ได้แก่
ภาษาใต้ค่ะ
ภาษาย้อค่ะ
ภาษายาวีค่ะ
ภาษามาเลค่ะ
ภาษากลางค่ะ
เราไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเล
ไปกันเลย
ค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาสอนภาษากลางกันนะคะ
ย
ภาษากลางที่ยกมาวันนี้มีทั้งหมด ห้า คำ คำแรก สบายดีไหม ตัวอย่างประโยคเช่น ไม่เจอกันตั้งนาน สบายดีไหม คำที่สองนะคะ คือคำว่า ทำอะไรอยู่ ตัวอย่างประโยคเช่นคำว่า เธอทำอะไรอยู่ ให้เราช่วยไหม คำที่สามนะคะ คือคำว่า พรุ่งนี้ ตัวอย่างประโยคเช่น พรุ่งนี้เราไปตักบาตรด้วยกันนะ คำที่สี่นะคะ คือคำว่า กลับบ้าน ตัวอย่างประโยคเช่น ศุกร์นี้เธอกลับบ้านไหม และคำสุดท้ายนะคะ คือคำว่าสวย ตัวอย่างประโยคเช่น ครูประจำวิชานี้สวยมากค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนภาษาย้อกันนะคะ ซึ่งภาษาย้อเป็นภาษาหนึ่งของภาคอีสานค่ะ เป็นภาษาของคนมุกดาหาร เป็นภาษาของคนเผ่าย้อนั่นเองค่ะ วันนี้จะมาเสนอคำว่า กินข้าวค่ะ ภาษาย้อจะพูดว่า กินข้าว ถ้าพูดเป็นประโยคนะคะ จะพูดว่า มื้อนี้กินข้าวหละเบาะภาษาไทยแปลว่า วันนี้กินข้าวหรือยัง เราจะมาแปลให้ฟังทีละคำนะคะคำว่า มื้อนี่ แปลว่า วันนี้คำว่า กินข้าวแปลว่า กินข้าว และคำว่า ละเบาะแปลว่า หรือยังนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาใต้กันนะคะ ว่ามีคำอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะคำที่หนึ่งนะคะคำว่าพรุ่งนี้นะคะ แปลว่า ภาษาใต้จะใช้คำว่าต่อโพรกหรือว่าต่อเช้า อย่างเช่น ต่อเช้ามีเรียนตอนแปดโมงเช้าก็แปลว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยฉันเนี่ยมีเรียนตอนแปดโมงเช้าคำที่สองนะคะคำว่าเป็นอย่างไรบ้าง ภาษาใต้นะคะก็จะบอกคำว่าพันผือมังประโยคนะคะ อย่างเช่น พี่บ้าววันนี้เนี่ยพันผือมัง ก็แปลว่า พี่ชายวันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคำต่อมานะคะคำว่าบ้าน บ้านภาษาใต้จะเรียกคำว่าเรินเรินใช่ไหมคะ ประโยคก็ว่าอย่างเช่น พาไปแล่เรินทิทิก็แปลว่า พาฉันเนี่ยไปดูบ้านเธอหน่อยสิ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับภาษายาวี ซึ่งเป็นภาษาของอิสลามส่วนใหญ่เขาพูดกันนะคะ คำแรกนะคะก็คือคำว่า ชื่อ แปลว่า นาโม เป็นประโยคนะคะ เดโมนาโมอาปอ แปลนะคะก็คือ เธอ ชื่ออะไร คำที่สองนะคะก็คือคำว่า คิดถึง แปลว่า อิงะ เป็นประโยคนะคะ ก็คือ ซายโย อิงะเดโม แปลว่า ฉัน คิดถึง เธอ คำต่อไปนะคะก็คือคำว่า สวย สวยในที่นี้แปลว่า ยาโงะ ยาโงะ เป็นประโยคนะคะก็คือ ซาโย ยาโงะ บาโย แปลว่า ฉันสวยมากค่ะ บ๊ายบาย
Selamat sejahtera สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราจะมาสอนเพื่อนๆ เกี่ยวกับภาษามาเลกันนะคะคำแรกที่เราจะเสนอในวันนี้นะคะคำว่ารักค่ะ รักหมายถึง kasih พูดเป็นประโยชน์นะคะ Saya kasih awak แปลว่าฉันรักคุณสองนะคะคำว่าคิดถึง คิดถึงหมายถึง rindu ค่ะ แปลเป็นประโยชน์นะคะ Saya rindu awak ฉันคิดถึงคุณสามนะคะคำว่าสบายดีไหม Apa khabar แปลเป็นประโยชน์นะคะ Awak apa khabar แปลว่า คุณสบายดีไหม ค่ะ มารู้จักแค่สามคำนี้พอค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย